วันนี้เราก็อยู่ที่ The Sandbox เหมือนเดิม มี map ใหม่มาอีกแล้ว ซึ่งไม่เกี่ยวกับกิจกรรมฮาโลวีนที่เราเก็บ สองร้อย quest เนาะ เป็น map ใหม่เหมือน map เมื่อวานเลยที่เล่นของกุชชี่อะเนาะ มันมีมาใหม่แยะ Mystery of Dragon Palace เนาะ มีทั้งหมด ยี่สิบ quest Pool Reward สามหมื่น sand ถือว่าน้อยนะ แต่เราก็เล่นไปครับ ได้ค่าหนมก็เล่นเล่นไปครับ ก็ไงเดี๋ยวเราไปเล่นกันครับ ไปกัน อีแผนที่สวยอยู่นะ ดีงาม ถ้าเราผมใส่ชุดนี้ไปมันจะดู <laughs> คนละยุคเลยเนาะ แต่เราก็ใส่เพราะมันเพิ่ม status ผมจะได้ฟันแรงขึ้น เอ้ยอะไรอ่ะ หวดเหรอ ตีแก๊ง อือหืออืออืออือโอ้ยหวดหวด สายไฟอยู่แล้ว มา มา อ๋อมีเว็บสามด้วย เอา เอา เอามา จะมีกี่เว็บก็ว่ามาเลยดีกว่า เราพร้อมไฟ ชิบเหมือนมีเหรียญให้เก็บด้วยนะ แต่ยังงงว่า เอ๊ะ ไม่เห็นมีตัวรับ quest เกี่ยวกับการให้เก็บเหรียญเลย มันต้องมีสิ ไม่เป็นไร ลองคุยคนนี้ก่อน Assassin ครับ รอบสังหาร สังหารใครล่ะ อ๋อ ฆ่า Assassin อาตุยอ๋อ นี่เก็บเหรียญ สำรวจเลยเพื่อนๆ สิบห้าเหรียญ ชอบนะ map แบบนี้ผมว่ามันทำดีอะ ชอบเลยบรรยากาศมันดีดีอืมกำแพงครับกำแพง ตรงนู้นก็มี ตรงนี้มีเปล่า ไม่มี เอ้ย เจอก็ไฟก่อนอืมอืม แมปนี้น่าจะเล่นชิลกว่าแมปเมื่อวานเพื่อนๆ แมปกุชชี่คอสมอนี่โอ้ผมเล่นแล้วก็เป็นชั่วโมง โดดตกที่เดินอย่างไกล อืม เมื่อวานเลยรับท้อมาก เกือบจะตัดใจแบบ โอ้ ไม่เอาแล้ว ยอม แต่แบบ อืม ไหนๆก็ไหนๆ เอาให้ได้วะ ท้อจริงเมื่อวานเล่น โอ้โห เดือด อืม เออ เห็นเขาเปิดขายที่ดินใน Sandbox เลยนะเพื่อนๆ มือหนึ่งนะ ต้องมี พันสิบหก sand หรือเปล่า แล้วก็ไปจับฉลากลุ้นเอาว่าเราจะมีสิทธิ์ได้ซื้อไหม แต่ผมซื้อตลาดมือสองไปแล้วอันหนึ่ง ใครสนใจก็เลขที่ดินสี่สองสี่สามเนี่ย เลขสวยเปล่าเรียงกันเลย ขายของขายของแต่ไม่ได้ขายหรอกพูดไปงั้นนะ ยังไม่ขายครับเพื่อนๆ เก็บไว้ยาวๆ ชึบชึบ ไม่มีละ อีกหน่อยประตูนี้เปิดได้แน่ อ่ะ เปิดได้ ต้องมีเหรียญมั้งล่ะ ต้องมีเหรียญมั้งล่ะ ไม่มีเหรียญเฉย ไม่มีซะงั้น เฮ้ย เวอร์ไปนะ มันจะไม่มีเลยเหรอ เปิดได้เปล่า ฟาด ฟาด โอ้ย ฟาด ฟาด อืม ไม่ใช่อะไร อยากเก็บเหรียญให้ครบก่อนจะได้จบจบ โอเค จะได้แบบ อ่ะ รู้สึกเสร็จอีก quest หนึ่ง จะได้โฟกัส quest อื่นไปเลย โอ้ย ลืมกดตี โอ้ เสียเลือดฟรี โอ้ ปึ้ม อ่า จบ อ๋อ พอทำ quest นี้เสร็จ สะพานเปิดเพื่อนๆ ชึบชึบ ไปถามหา information อืม ไปหาพี่ทหารของเรา คนเฝ้าประตู ไปครับ ไปครับ หา equipment แล้วก็แร่เพื่อนๆ แร่เหล็กป้าออฟ ไม่ใช่เหล็กดิ เหล็กมันสติล ไม่มีลูกศรบอกทางด้วย ทำดี ทำดี เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มี ซี พี ยู จี พี ยู Memory เอส เอส ดี Power Supply เดี๋ยวนี้มันยุคไหนเนี่ย นายมาอยู่ยุคไหนผิดยุคเปล่า มีคอมเฉย หนึ่งเก้าแปดหก หนึ่ง เก้าแปด หก นี่ขาย เอ็น เอฟ ที มั้งเนี่ย เปเป้ เปเป้ มีมคอยที่เหรียญพุ่งเอาพุ่งเอา วงเล็บผมไม่มีเลย เศร้าใจ เดี๋ยว ไปยังไงวะ เฮ้ย เดี๋ยว เกือบแล้วไหมล่ะ เดี๋ยวนะ เออ อันนั้นคืออันนู้น มีข้างล่างอีก แม่งแม่งนะ แม่งแม่งนะ แม่งแม่งและ ไม่บอกทางแล้วด้วย ลักษณะนี้ มันมีมนุษย์ คิดว่ามันจะอยู่ข้างล่างสิ อะไรนะ ทะแม่งทะแม่ง เอา Launch the rocket เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ใส่ ซี พี ยู แรม แรมมันรูนี้ป่ะ เออ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู เมื่อกี้ อันนี้อะไรเนี่ย แต่น่าจะเนี้ย ไมโครโฟนเหรอ Wi-Fi หรือเปล่า อันนี้เมมบอร์ดป่ะ ชิป turn on turn on โอเคครับ อึ๊บ อ่ะตอบคำถามเหรอ นี่ กราฟิกการ์ดแล้วกัน โอ้ย ถูกด้วย สามหนึ่ง ทำไมนะ เอาเขาตอบเปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนเป็นแท้ง โอ้ พีดิก ยูเลอร์ โอ้โห พีดิก ตอบเมดครับ อืม ตอบสองเมื่อกี้ เทคโนโลยี development เฮือเฮือ อ่ะ building ฮืองั้นข้อหนึ่ง โอเค โอ้จะรู้ไหมเนี่ย ตอบถูกด้วย เจ็ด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  เอ้ยเอ้ยลองใส่หน่อย เทเปล่า เอ้ยยา เอ้ย ไม่เป็นไง ไม่ปีก ชุบชุบชุดใหม่ ชุดใหม่ ชุบชุบ เป็นนินจาบนหลังคาฟับฟับ จุดลอย จุดลอยเรา ฟิวฟิว ฮะ ไปหาไซอิ๋วเปล่า มังกี้คิง เดี๋ยวค่อยไปเปล่า มังกี้คิงเรา อืม ใจเย็นๆครับ อ่า quest ข้างล่างยังไม่เสร็จจริงๆด้วย ต้องเคลียร์ quest ข้างล่างก่อนเพื่อนๆนั่นไง ยังไม่จบเลย quest ตรงนี้ นี่เหมือนอารมณ์อีกสำนักหนึ่งนะ ให้เราทำอะไรเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ให้เราไปเอาอะไรสักอย่าง ชึบ เอานี่มาใส่ว่างั้น คงใช่แหละ <laughs> รูปหมี อย่างคูล มันเข้ากันไหม จินตนาการล้ำเลิศ อืม ทำไป ชึบ ไปซื้อรูป ซื้อรูปอีก ฮึบ ชึบชึบ ผมว่ามังกี้คิงนี่น่าจะทำทีหลังเลยนะ อ๋อคือใส่แล้วมันจะตายว่างั้น ฟุบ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  ฟุบฟุบฟุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วหนึ่ง ตายซะ อีกชุดหนึ่ง อ๋อมีดราก้อนพาเลทอีก เพื่อนๆว่าไง ผมว่าผมไปหามังกี้คิงก่อนเดี๋ยวมันทำแม่งทำแม่งละ มันควรจะเป็นอย่างนั้นปะ ฟีบ ยังไงคงไม่โดดยากเท่าเมื่อวานอะ <laughs> เมื่อวานนี้แบบโอ้ย เราจะโดดไปอันนู้น สงสัยไหมเมฆสีดำมันเหยียบไม่ได้หรือเปล่า หุยกดกระโดดไม่ติดเมื่อกี้ ไอ้เมฆดำผมว่าเหยียบไม่ได้ไม่รู้ดิ ผมว่าใช่เหยียบไม่ได้ เดาเองนะผมไม่รู้ผมเดาถูกหรือเปล่า ยังไงมังกี้คิงซึนหงอคงเปล่า ถ้าเรารู้จักกัน อู้อู้ยังโดดง่ายไม่เหมือนเกมแมปเมื่อวานเมื่อวานสะเทือนใจ ตอแตะ อี ตี ก็ที่ไร เหมือนเมื่อกี้มันได้อย่างอื่นมาด้วยเปล่าวะ ไม่ ฟับ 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 ฟับฟับ ไม่มีจุด quest แล้วนะไม่น่ามีละ เออผมเดาถูกจริงด้วยว่าต้องไปนั่นก่อน ถ้าจะมีตรงนึงยังไม่ไม่เกี่ยวก็คือตรงเนี้ย เผลอๆเอาไปดราก้อนเสร็จแล้วน่าจะมาอันนี้อีกที่หนึ่ง ไปครับ ชูบ อ้าว อุ้ยโดนแล้วตายเลย โอ้โห เอาเอาเอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอเคโอเค มีจุด save warp ไป save point คืออะไรโดนปิรันย่าตาย โอ้ย โอ้ย มันไม่ง่ายแล้วเพื่อนๆ อ่า นั่นไง เอาแล้วความหัวร้อนเริ่มมา แต่เมื่อกี้ผมตายได้ไง งง อุ้ยแคปเจเนอเรลไปไปดี โอเคครับ อ่า โดนแมงกะพรุนตาย เอาไม่ใช่แมงกะพรุนตาย ตีครับตีครับ เราจะได้ไม่วุ่นวาย คืออะไรครับตรงนี้ ชึบ ชึบ นี่อ๋อนี่อีกฝั่งหนึ่ง ฮึบ ชึบ มาอย่างไง เพราะนี่ เอ้ย เดี๋ยวไปไหนต่อ ไม่มีทางบอกอีกแล้ว งานเข้าเยอะ เอานี่ แล้วผมหลุดอันไปได้ไงวะ ครบแล้วเปล่า ครบแล้วมั้ง อันนี้ที่สองไฟขึ้นแล้ว นี่ก็ไฟขึ้นแล้ว สงสัยอันนี้ยังคืออะไร เอ้ย ข้างล่างเหรอ ไม่น่าจะใช่ เออ โอเค โอเค <laughs> อุ้ย เอ่อ อันนี้ยังดีครับ เวลาตายมีจุดเซฟใกล้ๆเนาะ ไม่เหมือนแมปกุชชี่อะ แบบกุชชี่คือแบบไกลอะ นั่น ฟึบ อะเฮือ โดนอะไรอะ พอเราห้ามโดนแมงกะพรุนข้างล่างเนี่ยต้องโดนเหยียบได้ แต่แบบ แต่ห้ามโดนข้างล่าง โดนหนวดคือตาย อือหือ อือหือ เราคงต้องลงไปแหละ พัง พัง ให้เราพัง เราก็พัง โอคิดถูกแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ไปเจอมังกี้ก่อนเนี่ย เรามานี่นะ ไม่เจอซุนหงอคงก่อน เรามานี่เลยนะ เราต้องกลับไปนี่ท้อ ชึบชึบ ชึบ อ่า Open the door ชิวอ่ะเพื่อนๆ เพื่อนง่ายสำหรับเรา ปับปับปับ โอ้ อ๋อต้องเก็บ ชึบถึงจะเปิดได้ ไฟใช่ไหม ไอ้เหี้ยเออ ไงต่อ แล้วเขาจะตายได้ไงอ่ะ เดี๋ยวนะเขาบล็อกตลอดเลยเดี๋ยวนะ มันแปลกๆละ อ่า อ๋อนี่นี่นี่ เออสบายครับ มันไม่เดินมาด้วยมันติดบั๊กหรือเปล่า เข้าทางครับ อ้าว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว โอเค มันติดบั๊กไม่เดินนี่ถ้าเกิดว่ามันต้องใช้อันนู้นนะผมซวยแล้วนะ กลายว่าต้องเล่นใหม่แล้วมันเดินไม่เดินแล้วโอ้โชคดี คิวเอาแล้วโดนเข้าแล้ว เมื่อกี้ผมเสียเลือดจากอะไรอะ ไอ้น้ำกระเด็นเมื่อกี้น่ะหรอ หรือเปล่า ไอ้ชนะแล้ว Time to read รีบแบบนี้ใช่ไหมตายตายมา โอ้ See you again อ้าวจบเลย โอเค เราไปดูกัน โอเคครับเพื่อนๆ ครบ ยี่สิบ quest ก็เล่นตามนี้ผ่านเลย ก็ไม่ยากนะ ถือว่าเล่นง่ายอยู่ วุ่นวายตรงก่อนไปในถ้ำนิดนึง ใต้น้ำ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเพื่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกด subscribe กับ All Play Studio ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้